ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองหานพี่น้อง ครับเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บ่ได้ส่งมาให้ได้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็เลยบ่ทันได้บ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา ครับสงสัยพ่อเพิ่นก็เซียนเพิ่นก็สิติดธุระเนาะพี่น้อง ครับบ่ว่ากันพี่น้องงวดนี้ก็ถือว่า เป็นงวดแรกของเดือนกรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดือนใหม่พี่นะพี่น้องพ่อแต้มขอให้เข้าขอให้ปังๆอาจารย์ใดก็ทุกๆอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่สามสิบมิถุนายนหกแปด ลาวพัฒนาออก หกสองห้า หกเจ็ดสาม ครับเลขล่างก็ออกห้าหกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้พ่อแต้มพามาตาม ของเซียนหนองหานเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธ เนาะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหาน ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สองกับเจ็ดนะครับ ครับชุดวินในพี่น้องเด้อ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับ ครับมาในส่วนจับคู่ได้พี่น้อง เอาจับคู่แตกหรือว่าจับคู่เด่นพี่น้อง สองเจ็ด สองแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะครับ ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับเน้นสองเจ็ดสองแปดนะครับ ครับมาเบิ่งเลขสามตัวพี่น้อง หนึ่งสองเจ็ด สองเจ็ด สี่ ครับ โอ้เขียนมาผิดแล้วพี่น้อง ตกกันก็สองแปดอีก ก็เน้นสองแปดแล้วตกกันก็ยังสองแปดอีกอยู่พี่น้องเดี๋ยวพ่อแต้มสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่เราบ่รู้ว่าสิเอาจั่งใดเด้อบาดนี้ นี่นะครับ เซียนหนองหานลาวพัฒนาสองทับเจ็ดทับหกแปด วิ่งบนล่างสองกับเจ็ดวิน หนึ่งสามสี่เจ็ดแปด จับคู่แตกสองเจ็ดสองแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ ครับเลขสามตัวก็หนึ่งสองเจ็ดสองเจ็ดสี่กัน พี่น้องกันเนื้อมาสองแปดอีกอยู่ ครับพ่อแต้มก็บ่เข้าใจนำเนาะพี่น้องเอาจังสี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตัวเน้นมันก็เน้นสองแปดอยู่แล้วนะครับ อ่าชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดขอให้ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม